ทางเนี่ยเก๊ พาพวกนี้ไปเล่นสกีกัน
ไม่ใช่
เนี่ยเห็นทางมาเนี่ย ขับกันบนหิมะเนี่ยไอ้ตา เนี่ยยายมึงอยากขายน้ำแข็งไส้บอกห้าอะไรมาเค้นเอา นี่ดูนี่ข้างๆไงฮะนะ นี่ทางที่จะไป ไม่ไกลจากในเมืองที่บ้านนะแปะอยู่ ขับรถก็แท้ทะเลแท้เห็นนะ เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่ที่ตอนเล่น1 นาทีแล้วมั้งเนี่ยพาย เดี๋ยวถ่ายใหม่เอารถไปจอดแล้วก็ขึ้นไปโน่นเห็นแบบดำๆนี่เขามาเล่นสกีกันเนี่ยพาลูกพาเต้ามาเล่นกันวันหยุด รถจอดเต็ม โน่นนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไป
ข้างบน
ข้างบนโน่น
เขามีจุดเตาปิ้งแคมป์สาบนะ
โน่น โน่นเล่นกันอยู่ดำๆเนาะ เดี๋ยวถ่ายใหม่ เนาะเห็นไหม เนาะ อย่าหาที่จอดรถก่อน โน่นลงโทไก่ยุ เนี่ยไพ่ไก่ยกข้างล่างนะ เห็นปะ ตาไอ้ เก๊ดูนะ เนี่ยเอาไปให้พวกพิมพ์พวกอุ้มดูมั้งถ้ากดดูได้ โน่นโน่เขาเล่นกันอยู่โน่นดำโน่ เดี๋ยวให้ไปไกลๆก่อนเดี๋ยวเขาถ่ายใหม่
หนูต้องถ่ายแบบ ให้มันรถมาสต็อปหนึ่งอันยกเข้า
กัน เล่นสกี เนี่ย พวกไฟยก กอบ ขึ้นไปเล่นนะเขาเล่นกันอยู่นะเห็นนะ เล่นสกีกัน เด็กๆเต็ม เนี่ยรอบๆข้าวอย่างเงี้ย เด็กลองกระจองงแง เนาะเสียงมาก เนาะให้เด็กๆก่อนนะ เนาะเขาเล่นข้างบน เด็กๆพ่อแม่ต้องลากไง เดี๋ยวพวกนี้จะขึ้นไปลื่นลงมา จากข้างบน เนี่ย นายกกรอบลูกโทษ
หนึ่งสอง
อย่าขึ้นไปข้างบนนะอย่าให้พวกมันไล่ได้ทายมากำลังเดินขึ้นกันไป ต้องขึ้นไปไล่จากข้างบนลงมา ดูเด็กๆ3 คนนะ <laughs> มันถอยลั่งลงมา นะก็เล่นกันเห็นป่ะเนาะเต็มไปหมดเลยตาอยากเล่นป่ะเนี่ย ฮะ คนแก่ก็ลื่นลงมาเห็นป่ะ เนี่ยไอ้ต้องคนนี่ลากกันขึ้นไปแล้วนะ <laughs> เอ้ย โน่คนนี้พอกับลูกขี่ลงมานะ นายยกเกิดไพ่ยุ่งหลัง มันยกเกิดไพ่กำลังมา นะ นะ โน่นโน่นโน่นนี่นะ นาน
ไงล่ะ
นั่นเวลามันเล่นตะกี้กัน ไอ้พวกนี้นอนกันอยู่นี่ ตามาเล่นตายเลยเนี่ย วะ
นอน
เอา จับหมัดอะไรนะ ต้องใส่ชุดหมัดให้แน่นอย่างเงี้ย ไม่งั้นหนาว นี่นอนกันอยู่เนี่ย โย โย อ่า นี่เธอ ถ่ายจากข้างล่างลงมา ฮะ พวกนั้นถ่ายรูปกัน <laughs> ไอคนนี้ยาวด้วยนะหมวกสีฝานะ
Can you remove from the sledge? Because they were waiting to come down.
ถ่ายรูปกัน นี่จากข้างล่าง ลงมา บังก็ก่อไฟเนาะเนี่ยเขาลื่นกันลงมานะ นี่โดยคนนี้เล่นเนี่ย หน่อยกลับมาแล้ว
เออได้เข้าแล้ว
เนี่ยตายแล้วนะเบรกไม่อยู่นะ
ชน
ก็เดี๋ยวต้องให้แบกมาไปด้วย เพราะมันได้ไม่ต้องจุง หยุดไม่ได้ เดี๋ยวดูไอ้สองคนนี้มายัง
ไอ้นี่ก็จะขึ้นกัน
มันจะขึ้นเฉียวอะดิอันนี้ลากไม่ไหว เอานี่ตายโอ้ โอ้
หัวเหมือนกันแล้วนะ
เดี๋ยวดู เฮ้ยกีตาร์ กีตาร์โอไอซ์ มาเล่นไหม เดินดูพี่ไพ่เล่นเหรอนั่นเห็นปะ ไพ่อย่าลื่นแหละ ดูยุอ้อนใหญ่ แต่พอ ไป ไปแล้ว เดินนก เฮ้ยเมืองไทย เล่นสกีกันนะแต่ นี่นั่งอยู่บนยอด พวกนั้นอยู่นอนจุดแดง ยกไป ยูมันอ่อนมันอยากไปเล่นนะเขา นอนดูไอ้คนนี้เล่นสกีเนาะ เนาะ วันนี้มันได้เตรียมสกีกันมา อยู่ห้องใต้ดินฮะมันเจอ เลยเอา <coughs> แต่รถ ที่เลื่อนมาช่วย น้องดูมาตัวน้องเขานั่งสนิทนิ่งเขาไม่เห็นอ่อนมึงละยุ ฮะ นะ ปัดแต่เนี่ยกำลังเดินขึ้นมานะ <laughs> เหนื่อยเหนื่อย <laughs> เหนื่อยหยุดพักก่อน <coughs> เนี่ยดูแก้มแดงแค่เลยนะ เล่นสักทีก็พอค่ะ เอ้ยอ่ะ เอ้ยกูตัน หน้าแดงชัด กลับละ ไป โบกมือ <laughs> กลับกันแหละเดี๋ยวไปทำพิซซ่ากินยังไม่ได้กินอะไรกันนะ <laughs> เดินตะกี้ เนี่ยวันหยุดเข้างานอดิเรกของพวกเขาก็คืออย่างเงี้ย พาลูกมาเล่น สกีเล่นหิมะกันไม่มีงานอื่น นะเด็กๆเล่นสกีกัน เดี๋ยวไว้อีกเดี๋ยวนั้นค่อยเตรียมสกีมาถึงจะได้เล่นกับเขา วันนี้ไม่ได้ตั้งหลัก สกีอยู่ไหนมั้งไม่รู้อยู่ห้องใต้ดิน โน้นพวกซ้อมมืออาชีพไปริ้วริ้ว นี่เล่นแค่ สนุกมืออาชีพเขาซ้อมกันนะ เนี่ยใครถ้าจะมาเที่ยวนอร์เวย์ก็ต้องมามกรากุมภาเนี่ย เต็มที่ มีนาก็เริ่มผ่อน ต้องมาเนี่ยกุมภามกรา ไอ้ที่เขาแข่งมาที่มีล้ออะ ล้อเนาะเห็นมา เนาะ ที่เขาซ้อมที่มีล้อล่างซ่องอันน่ะเป็นว่อง
เรานั่งเนี่ย
แข่งอ่ะเออโน่นเนาะ เนาะ นน มาเล็ก
ต้อง
เออมาลำทาง จะกลับบ้านนี่วนไม่แคบ
ที่เราเคยมาเก็บเห็ดโอ้
วนไม่แคบ
Oi, handa sak.
จะได้นิ่ง
เออมันไม่นิ่งล็อกมือกูเนี่ยโอ้นั่น <laughs> เนี่ยตามทางใครอยากมานอร์เวย์นะดูไว้เนอะเนี่ยพวกเก็บมะม่วงดูเนอะที่นี่ไม่มีมะม่วงให้เก็บ
ที่บ้านเรามีอยู่
<laughs> เนี่ย เก็บหิมะนะทีเนี้ย <laughs> ไม่มีลูกมะม่วงให้เก็บนะแม่โยกดูเด้อเนี่ย ดูทางเนี่ยเห็นปะ เนี่ยอยู่กันเนี่ยเห็นไหม บ้านพักตากอากาศ ที่เวลานั้นเขามาเล่นสกี มาแล้วบ้านพักตากอากาศ ที่เวลานั้นเขามาเล่นสกี มาแล้วก็มาพักกันเนี่ยวันหยุด เสาร์อาทิตย์ เขาก็นอนนี้กันก่อฟืนทำอะไรกินกัน เนี่ย
ปวดเท้าว่าเย็น
ในร่างนี้กำลังทำยังไม่ค่อยเสร็จดีแล้วนะเนี่ย เขาเดินสกีได้เลยเนี่ย ถ้าจะผ่านไปอีกแถบนึงนะ เนี่ยเขาเดินสกีได้เลยเนี่ย ถ้าจะผ่านไปอีกแถบนึง เนี่ยเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้ว แต่ว่า <coughs> อันตรายมากเลยถ้าคนไม่รู้ ลงไปก็บวมอ่ะ ต้องรู้ความหน้าความแข็งของน้ำแข็งว่าได้ที่หรือยัง ถึงจะลงไปได้เนี่ยเป็นน้ำแข็งหมดแล้วเนี่ยนะ เนี่ยอ่างเก็บ น้ำจืดนะ ต้นมันเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่เด็กนี่วะ
<laughs> อ้วนอย่างหมูเด็ก
มาข้างหมา
หรือใส่ชุดก็ไม่รู้นะ บ้านเนี่ย มีแต่หิมะ มีเริ่มตกใหม่อีกแล้ว แต่ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่วันนี้ เริ่มสวอย เนี่ยต้นไม้เป็นแก้ว เวลาที่ตกหนักๆเป็นแก้ว
Du sier at de her røde pinnene langs veien, det er sånn som de brøytebilene bruker for at de skal se hvor henne veien går.
มากกว่านี้ ไอ้เจ้าแดงๆ ไอ้เจ้าแดงๆเนี่ยเขาปักไว้เพื่อให้ คนขับรถมองเห็นรู้ว่าไม่ออกนอกเส้นทางเห็นไหมเจ้าแดงๆเล็กๆไม่งั้นมันมองไม่รู้เลยแหละหิมะขนาดเนี้ย ส่วนกันก็ต้องหลีกทางมันแคบ หิมะทั้งนั้นนี่ คอกหมาที่เขามาเวลาหน้าหนาวต้องให้มันอยู่ข้างใน หนาว แถวนี้จะเป็นคอกหมาทั้งนั้นเลยเข้าไว้ขี่เล่นกันนะร้อน นี่ก็อ่างเก็บน้ำเมื่อกี้ก็อ่างเดียวกัน
โอ้หมาตั้งหลายตัว
เนี่ยดูหมาใส่เสื้อ อยู่ข้างหน้านะ หมาใส่เสื้อให้นะ เนาะ คนดูแลมา แถวนี้ก็จะ เข้าไว้ให้เช้าเนี่ยตัวนี้ก็ใส่เสื้อ บ้านระเบียงบ้าน อยู่เล่นเนี่ย นะพี่ นี่ชั้นบนบ้านคนอื่นค่ะ ทางเข้าบ้านเรา บ้านข้างบ้าน ดูอยู่เล่นเนี่ยพี่ตา มันชอบจัดเลยเนี่ยอันเนี้ยมาหิมะ ทะไลทะเลือกนะ เยอะเยอะ เยอะ อย่า